แต่ประเด็นคือเราไม่สามารถเปลี่ยนความจริงหรือธรรมะนั้นให้เป็นการกระทำ และ action การกระทำเราต้องไม่แยกตอนนี้อยู่วัดนะตอนนี้อยู่โบสถ์ตอนนี้อยู่วิหารนะฉันจะปฏิบัติจิตเพื่อให้ฉันมีความสุขแต่พอกลับมาบ้าน ไม่ได้เอาสิ่งที่ตรงนั้นมาใช้กับตรงนี้ ในความเป็นจริงไอ้ตรงนี้แหละมันต้องการปัญญา วิธีการเอา สิ่งที่เรียกว่าจับต้องไม่ได้ ความรู้ที่แบบมันต้องตระหนักรู้ขึ้นมาเนี่ยเอามาใช้กับชีวิตอันนี้แหละคือสุดยอดแต่การฟังซ้ำการอยู่ในคลื่นความถี่ของอภิจิต มันทำให้ เราค่อยๆได้รับกระแส การรับกระแสที่สำคัญนะครับกระแสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอีกขั้นหนึ่งก็คือการจูนนะฮะก็มีห้องเรียนโค้ชโจ้ตอนถอดรหัสจิตความรวยนะครับ ราคา 3,000 กว่าบาทครับ เรียนแบบให้กระแสเรียนวันแรกเรียนในกลุ่มปิด เรียนวันที่2ก็จะให้ ลิงก์ที่เราจะซูมเรียนแบบซูมนะฮะ เพื่อที่จะได้ถามตอบประเด็น นะครับมันคือการปฏิสัมพันธ์แบบ two way communication อันนี้คือการให้กระแส การให้กระแสก็คือเราร้อนมากอะ แล้วเราอยากมีไอเดียในการที่เราจะสร้างสรรค์ชีวิตทำธุรกิจเนี่ยแต่เรายืนตากแดดยังไงคุณก็คิดไม่ออกเพราะคุณอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้เป็นสุขภาวะสปิริตของคุณไม่ได้เป็นสุขภาวะสปิริตของคุณมันเป็นทุกขภาวะไม่พอใจหงุดหงิดเพราะ ความร้อน แต่การเข้ามาเรียนรู้ในแบบ รับกระแสเนี่ยมันมีองค์ความรู้ที่ถ่ายทอดทางด้านจิตการให้กระแสก็เหมือนเราอยู่ในห้องแอร์ นักเรียนเนี่ยนักเรียนในห้องแอร์ สมัยที่ผมเรียนหนังสือผมก็นานมากเนาะ ไม่มีแอร์ เรียนห้องแอร์ก็ดีกว่าเรียนร้อนๆนั่นคือการรับกระแส กระแสมันทำให้คุณรู้สึกเย็นคุณรู้สึกสบาย และกระแสนั้นเวลาที่เราเรียนรู้อย่างคอร์สเนี่ยต่างๆเนี่ยกระแสไม่หายนะครับ ถ้ากระแสมันหายหลายคนที่เรียนคอร์สเนี่ยไปเรียนซ้ำ มันไม่เกิดผลนะ อย่างผมเคยซื้อคอร์สเกี่ยวกับ Facebook Line แอดต่างๆที่ไปซื้อคอร์สไว้เนี่ยพอถึงเวลาเขาเปลี่ยน การทำงานความรู้นั้นผมไปเรียนซ้ำแทบไม่ได้ ยิง ad โฆษณานี้ก็เปลี่ยนละหนังสือบางเล่มองค์ความรู้บางอย่าง ผมไม่สามารถจะไปเรียนซ้ำได้ แต่สิ่งที่เรากำลังเรียนรู้เนี่ยมันซ้ำได้เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่เป็นความจริง คุณจะทำธุรกิจอะไรอ่ะ คุณจะขยายธุรกิจอะไรคุณจะเพิ่มยอดขายขนาดไหน สุดท้ายคุณต้องประสาน3สิ่งนี้ ก็คือ body mind spirit